เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดอกยางเยอะนะฮะดอกยางเยอะเบิร์นยางเล่นเลยครับแน่นอน โอ้โห อ้าว โอ้โหเบรกครับเบรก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 เอาแล้ว เอา เอาแล้ว ปล่อยไหลสายลุยมาแล้วครับสายลุยครับ สายลุยแบบไม่ต้องมีฝากระโปรงครับมาแล้วสายลุย โอ้โหคันนี้สุดยอดฝากระโปรงไม่ต้องมีกันครับ ฝากระโปรงไม่มีไม่ว่าเกียร์ออโต้อีกต่างหากครับแม่สุดเจ๋งเลยคันนี้ ถอยเรื่อยๆถอยแบบนิ่มๆ ฟันตุยๆนี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น เบา เบา พอ โอ้โหเสียวเสียว ฝากระโปรงไม่ต้องมีกันครับอ๋อ สายลุย ช่วงหน้าแล้งก็จะเอดแอดเอดแอดหน่อยนะฮะ ทำงานได้ครับแจ๋วครับคันนี้สุดยอดเลย วีโว่ครับ 2.8 ทรงสูงใหญ่ขนาดนี้เข้าที่นาที่ไร่ได้สบาย มาแล้วครับยักษ์ใหญ่ของเรา งานสร้างเกือบทั้งคันครับคันนี้ฮะโอ้โหสุดยอด มาแล้ว สูงใหญ่มากเลยคันนี้สุดยอด โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ มาอีกแล้วน้องบอลสายลุย ช่วงนี้จะวิ่งรถแบบว่าเรียบๆหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ลวดลายจะยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ กำลังให้รถมัน smooth ตัวอยู่ รอให้รถเซตตัวให้ได้ที่ก่อน เดี๋ยวน้องบอลจะแรงให้ดูครับ ตอนนี้น้องบอลก็ขับแบบเรียบๆไปก่อนนะฮะปกติลวดลายของเขาไม่ใช่แบบนี้นะครับ หลายคนคงจะรู้จักเขาดีในนามน้องบอลสายลุย ขาโหดครับ ว้าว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  ยกเลย ตามมาด้วยยักษ์ใหญ่ครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดคันนี้ไม่ต้องกลัวติดเลยครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่อลังการจริงๆคันนี้ดูสิ งานสร้างเกือบทั้งคันครับคันนี้ฮะ แน่นอนจริงๆโอ้โหรถดั้มคันนี้ เอ้ยเบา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  เสียวครับเสียว <laughs> คือถ้าปล่อยเบรกปุ๊บนี่ไหลลงไปนู่นเลยนะฮะ ค่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆยกไปยกไป โอ้โห เรียบร้อย อ้าวหมดแล้วครับหมดแล้ว โอ้โหกระบะเขายกได้เยอะจัง สายลุยครับคันนี้ฮะยกสูง ที่รถดั้มนี่จะต้องยกสูงเพราะว่าดูดิ ไปแต่ละที่นะฮะก็จะมีรากไม้มั่งมีหลุมมีบ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถดั้มจำเป็นที่จะต้องยกสูงนะครับ นิสสันฟรอนเทียร์ อันนี้ท่อออกข้างครับ โอ้โห เบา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  เอายกเลย ยกเลยยกเลย เรียบร้อย โอ้ฟันท่วมเลยครับ คันนี้แต่งปั๊มมาด้วยนะฮะ อีทแอดอีทแอดอีทแอดครับ รีโว 2.8 มาอีกแล้วครับ คันนี้ยกสูง แน่นอนครับ ทรงสูงก็สบายมากสำหรับทางลุยๆนะฮะ รถใหม่ๆด้วยสบายใจเลย ปึ๊บโอ้โห เบรกล้อลากเลยครับ คันนี้เป็นยกไฟฟ้าครับ วืดค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ วืด เรียบร้อย สายลุยครับสายลุย โอ้โห ไปพกควันมาจากไหนนักเนี่ย อือหือ อือหือ เอาลุยลุย อ๋อ รับตั๋วดึงสลักยกดั้มปืน เป็นไงล่ะ แน่นอนครับ เห็นอย่างนี้ฮะวิ่งรถวันหนึ่งนี่ ได้หลายตังค์เลยนะฮะจะบอกให้ เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดอกยางเยอะนะฮะดอกยางเยอะ burn ยางเล่นเลยครับแน่นอนฮะโอ้โห แล้วก็มีสวิตช์ปิดเลย เขามีสวิตช์ burn นะ อ๋อ โอ้โห อ้าว ตกหลุมหายครับ โอ้โห ขึ้นได้แบบสบายๆ ใส่โฟเข้าไปทีเดียวเรียบร้อย นี่ฮะโอ้โหยางใหญ่ได้เปรียบอย่างนี้แล้วครับ ยางใหญ่ไม่ว่ายกสูงอีกต่างหากดู ไปนิ่มเลยครับ คันนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งโฟเลยครับโอ้โห โอ้โหเบรกครับเบรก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 เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ปล่อยไหลเลยนะเอาดีๆนะ ปล่อยไหลเลยนะเอาดีๆนะ ทีนี้ไม่ไหลแล้วเพราะว่ายันดินอยู่ข้างหลังแล้ว อ๋อ โอ้โหขึ้นได้แบบสบายครับไม่ต้องกลัวครับคันนี้ เจ๋วอยู่แล้ว สูงมากครับดูดิ มอเตอร์ไซค์วิ่งลอดใต้ท้องได้สบายครับ ทิ้งโค้งครับทิ้งโค้งครับ ถอย ถอยถอย นี่แหละครับทั้งสูงทั้งใหญ่ก็จะได้เปรียบครับ ว้าว ยกเลย